พูดถึงงานวันนี้หน่อย
พูดถึงงานวันนี้หน่อย
อ่าก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ที่วันนี้ได้มางาน
ค่ะ
BLKGEM เปิดตัวครั้งแรกครับแล้วก็พอได้เข้าเอาจริงๆตั้งแต่ก้าวเข้ามาตอนลงจากรถตู้ก็รู้เลยว่างานอลังการมากจริง
งานยิ่งใหญ่มาก คือเตอร์กับเฟิร์สได้อยู่กันมาตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเลยครับ <laughs> ก็คือตั้งแต่เป็นเด็กคือเราเรียนที่นี่มาจนแบบวันนี้กูจะได้แบบสร้าง
เออ
BLKGEM ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบยินดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มา
ๆใช่เพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่แบบเจ็ดแปดขวบอะครับเห็นแบบตั้งแต่แบบเป็นแบบยังอันอันเก่าอะฮะแล้วพอได้เห็นแบบโหตอนนี้ครูเจด้าคือแบบสุดยอดมากๆดีใจมากๆครับ
ใช่ครับ
การปรับตัว อย่างที่บอกว่าเราเห็นคุ้นชินกับเขาตั้งแต่เด็ก อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ณ ณ วันนี้การ การปรับตัวของพวกเรามัน มันมากน้อยแค่ไหนบ้าง
โอ้ยจริงๆเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่อยู่อยู่ที่นี่มา ตอนเด็กๆนี่เงียบๆเลยวะ
ฮะ
การปรับตัวของพวกเราไง
อ๋อจริงการการปรับตัวหมายถึงว่าในเรื่องของแบบ
ค่ะ ในเรื่องของวงการเพลงของพวกเรา อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆว่าอย่างที่พูดไปครับก็คือ Harlem Shake ก็คือทำให้เราแบบ
คือตอนเด็กๆเฟิร์สกับเตอร์อยู่เงี้ยฮะแบบ
เป็น แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือกล้าพูดมากขึ้นครับ
ไม่กล้าคุยกับใครเลย พูดพูดเยอะด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
จนเพื่อนต้องเบรกฮะ
เหมือนเราออกจากเซตตรงนั้นแล้ว
ใช
ใช่ครับ
่ใช่แบบ
out of the box
ใช่สอนหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการพูดเรื่องความคิด
ค่ะ อืม
อ่าการเต้นการอะไรก็คือครูเจด้าคือสอนหมดเลย
คือ BLKGEM นี่มันเหมือนแบบว่าสอนทุกอย่างในชีวิตหลายๆอย่าง
เป็นอาชีพเนาะ
เป็นอาชีพ
ใช่
ค่ะ แล้วอย่างงี้พอเขา เอ่อ เขาเรียกว่าขนาดนี้แล้ว ความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ความพร้อมของพวกเรานะคะ ศิลปินจะต้องขนาดไหนด้วย
โอ
โอ้โห้
<laughs>
อะไรครับผมเห็นคุณโอ้โหอะ
เอาทำตามบ้างก็ได้อะ
เออ
พร้อมครับก็คือ FIRZTER นี่คือพร้อมที่จะเป็นศิลปินที่จะแบบยิ่งใหญ่เหมือน BLKGEM อยู่แล้วครับ
ใช่ครับสาธุครับผมใช่
<laughs>
เนาะ แล้วเป้าหมายของพวกเราล่ะคะ
ใช่ครับ
ทั้งคู่เลยเป้าหมาย
จริงๆคล้ายๆคุณเจด้านะของพวกเราจริงๆเราอยากที่จะแบบ worldwide อะอยากที่จะไป
เราอยากเติบเอางี้เอาง่ายๆคือเราอยากเติบโตพูดง่ายๆคือเราอยากให้คนรู้จักเรามากขึ้นและถ้าเป็นไปได้ที่สุดก็คืออยากจะไประดับแบบสากลอะไรอย่างงี้มากกว่า
ค่ะ
แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
เนาะ พวกเราขนาดนี้ ใช้เวลาตั้งแต่เด็กเนาะ ณ วันนี้เราทุ่มแบบว่าทุ่มการทำงานให้กับวงการ T-Pop บ้านเราเลยไหม
โอ้เราเราเราทุ่มทุ่มการทำงานมากครับเพราะว่าในเรื่องเพลงอย่างเงี้ยคือเตอร์กับเฟิร์สก็แบบตั้งใจทำดนตรีทำเรื่องเนื้อเพลงให้มันออกมาดีที่สุด
ค่ะ
ให้มันให้ทุกคนเห็นว่าแบบเออเราแบบมีศักยภาพแล้วเพลงมันแบบน่าฟังยังไงนี่เลยเรื่องเนื้อคนนี้ professional มากครับ
ครับคือพวกเราทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับเฟิร์สก็จะทำดนตรีทำอะไรอย่างเงี้ยมันได้เรียนได้เรียนเยอะมากครับที่อยู่ที่นี่มา
ใช่ ใช่
สุดท้ายสุดท้ายที่เราฝาก
ครับ
ฝาก FIRZTER ฝากรางวัลที่หนึ่งหน่อยแซ่
ก็ ฝาก FIRZTER ด้วยนะครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น Y Music ครับกับ Grammy นะครับ แล้วก็ฝากเพลงรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยออกไปกำลังมาเลย
กำลังมาเลยกำลังมาคนเล่นเยอะเลย
ใช่และที่สำคัญเลยนะครับเฟิร์สฝาก BLKGEM ด้วยนะครับผมเพราะว่าที่นี่คือทุกอย่างจริงๆครับ ถ้าคุณอยากมาแบบหาประสบการณ์หรือว่ามาเรียนรู้หรือว่าอยากหาว่าแนวทางตัวเองชอบอะไรเนี่ยที่นี่เฟิร์สว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
คุณพูดดีตั้งแต่ผมอยู่กับคุณมาแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ